ครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในมื้อค่ำจากที่อาจารย์เอมี่เดินทางมาจากนครสวรรค์ ชัยนาทสิงห์บุรี แล้วก็ตอนนี้เราก็ลงมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหิวมาก แต่เป็นอารมณ์ที่แบบอยากกินอะไรที่แบบเป็นของดีอยุธยาแต่ว่า feel เบาๆอยุธยาต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ป่ะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยถ้ามากลางคืนนี้ไม่รู้จะไปกินไหน ที่นี่มีคำตอบนะฮะ นะร้านริมน้ำนะฮะ ริมน้ำริมน้ำกรุงเก่า ริมน้ำกรุงเก่าเนี่ยเป็น ร้านริมน้ำจริงๆ อยู่ตรงข้ามกับวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ คือถ้าคุณอยากมาทานก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากลางคืนเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไข่ยางมะตูมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น มีข้าวซอยมีอาหารตามสั่งมีเย็นตาโฟมีก๋วยจั๊บโอ้ยมีหมูเต๊ะกินด้วยนะคะ คือแบบ จริงๆแล้วมีเมนูกุ้งมีอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ คืออยากจะให้ ทุกคนได้ลองมาทานดู เดี๋ยวลองไปดูเมนูของเขากันว่ามันมีอะไรบ้าง ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจากที่เราดูตรงหน้าร้านแล้วเมนูเยอะมาก อารมณ์อยากกินก๋วยเตี๋ยวตอนกลางคืนไงก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ราคาก็สิบห้าบาท อันนี้ก็ลูกชิ้นจัมโบ้โอ้โหจานใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็จะร้อยยี่สิบเก้าบาท สมชื่ออร่อยอ่ะโอ้ยมีเส้นด้วยอ่ะ ตายกันไปข้างหนึ่ง คือแบบโอ้ยน่ากินมากนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วร้านนี้สารพัดเส้นเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วเขาไม่น่าเกลียดเลยนะ มีหมูมีปลาหมึกมีไก่เนี่ยคั่วทะเลอย่างเงี้ย แล้วก็หมูสเต๊ะที่นี่เขาบอกว่าเด็ด ก็เลยต้องลองมาชิมน่ารักมากเลยอ่ะนะ หกสิบบาทเองตัวเองนะ เห็นเขาบอกมานะ แล้วก็นี่ก๋วยจั๊บเห็นป่ะ มันเป็นอะไรที่ฟินอ่ะ คือแบบว่า ถ้าลองมากินแบบอารมณ์แบบนี้นะ มันก็ไม่กี่ร้อยอ่ะ คือแบบ อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็กินได้หลายคนนะคะ เป็นอรรถรสที่แบบ วันนี้อากาศอยู่ดีๆเนี่ยหนาว คือแบบว่าอยู่ดีๆกรมอุตุเขาบอกว่าจะมีอากาศอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วมันก็ลดลงจริงๆ ตอนนี้หนาวมาก อยุธยาหนาวมาก แล้วมาฟินทานอาหารอะไรแบบร้อนๆอุ่นๆเนี่ย แล้วมันจะโอเคมากๆนะคะ คือร้านริมน้ำกรุงเก่าเนี่ย คืออาจารย์เอมี่ได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ตอนกลางวันคนจะเยอะมาก ถ้าคนอยากมากินร้านนี้เนี่ย อารมณ์ที่แบบไม่มีคนแล้วนั่งกินสบายๆตอนกลางคืนค่ะ นี่ดูลูกชิ้นนี่ จุกๆนะคะ แล้วขอบอกว่าของเขาว่าเครื่องแน่นมาก คือแบบว่าสนนราคาตั้งแต่สิบห้าบาท โอ้ยหนาวมากเลย <laughs> คือแบบว่าหนาวเลยอะแบบเนี่ยพัดแรงมากเลยลม คืออยากจะบอกว่า ฟินกินหน้าไหนก็ฟินนะคะ ร้านริมน้ำกรุงเก่าอยุธยานะคะ อยู่ตรงข้ามวัดพุทธไทยสวรรค์เลยเห็นไหมวิวดีเวอร์อะอาหารราคาหลักสิบหลักร้อยต้น แต่แบบดูดิวิวดีเวอร์อะ ร้านอื่นเราไม่รู้นะคือ เขาอาจจะด้วยค่าที่ค่าอะไรแต่ว่าร้านนี้เนี่ยอาจารย์เอมี่ขอบอกเลยนะคะ ทั้งคุณภาพอาหารทั้งปริมาณนะคะ แล้วก็ในเรื่องราคาด้วยโอเค แบบว่าคนที่ควบคุม cost เนี่ยสามารถรับได้ก็ลองมาทานดูนะคะ ร้านริมน้ำกรุงเก่าอยุธยา วันนี้เราก็มาสายมูสายบุญ สายเที่ยว แล้วก็มาสายกินก็ครบแล้วเนาะหลายอย่างมาก ก็ลองมาทานดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าของอร่อยราคาถูกๆยังมีอยู่นะคะ ใกล้กรุงเทพน้ำลายหกแล้วสิรีบมานะ ร้านริมน้ำกรุงเก่าอยุธยาดูดิเมนูเยอะมากเลยอ่ะ ขอบอกเลยเมนูเยอะมาก ราคาหลักร้อยต้นๆ หลักสิบไปปลายๆนะคะ ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน ไม่เกินหลักร้อยไป ไม่เกินหลักร้อยกลางๆอ่ะ อาหารแน่นมากอ่ะ ลองดูนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านริมน้ำกรุงเก่านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมี่ แชลแนล ครับ